สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมของวันนี้นะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้อง เราก็จะมาในแนวทางนะคะของวันที่ห้าเนาะ วันที่ห้าเดือนสิบนะคะ ปีหกสิบสี่นะคะแนวทางฮานอยนะคะ ฮานอยมัดรวมเนาะ ฮานอยมัดรวมนะคะ แอดมินก็จะเจาะตัวเลขไปเลยเนาะก็จะเอาตัววิ่งไปก่อนนะคะ สายวิ่งนะคะก็จะมี ห้า สาม หนึ่ง เก้านะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะก็จะมี ห้า สามนะคะ แล้วก็ห้า สี่ แล้วก็จะเป็นสี่ สามนะคะ แล้วก็จะมีนะคะ หก ศูนย์นะคะ ศูนย์ สามเนาะ ศูนย์ เก้านะคะ ส่วนชุดกันนะคะชุดกันของเราก็จะเป็น เก้า สอง เจ็ด แปดนะคะแล้วก็หนึ่ง หนึ่งเนาะ แล้วก็จะเป็น เจ็ด เก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นเจ็ด เก้าเนาะศูนย์ เก้านะคะ ห้า สี่นะคะเก้า สองเนาะ ชอบสีคู่นะคะ หรือ หรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกดไลค์ กดติดตามนะคะกดกระดิ่งนะคะแอดมินพูดผิดอีกแล้วพี่น้อง คิมโซ่นะคะคิมคิมโซ่เลขเด็ด channel นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะรวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า